เสื้อตะเสื้ออันแบบขอใหม่
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะ วันนี้จะเป็นคลิปสอนเสื้อ Twist Blouse นะคะ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราก่อนนะคะ ร้านฮงที่น่ารักของเรานะคะ สนใจก็ไปเลือกชมได้เลยนะคะ pattern ของมันก็จะมีตามนี้ อันนี้จะเป็นสาบตัววงแขนนะคะ แล้วก็จะมีชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะคะ ถ้าสนใจ pattern ก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ อันนี้ก่อนอื่นที่จะทำนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นสาบวงแขนเนาะให้เอาสาบวงแขนตรงริมเนี้ยเอาไปโพ้งริมก่อนนะ เวลาโพ้งนะคะ ให้โพ้งริมที่เป็นด้านกว้างๆนะคะ มันจะมีด้านกว้างด้านแคบเนาะ ก็โพ้งด้านกว้างตรงนี้ โพ้งทั้งสองอันเลยนะคะ โพ้งต่อกันไปเลย ได้ประหยัดได้ ทีนี้ก็ตัดเสร็จได้ออกนะคะ พักไว้ก่อนเนาะ เพราะว่า วงแขนตัวนี้มันจะเป็นด้านหน้าด้านหลังต่อกันเลย แล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องต่อ ตรงไหล่นะคะ ให้มันเรียบไม่มีตะเข็บก็วางทิ้งไว้ก่อน จากนั้นให้เอา ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังอะมาเย็บกันต่อกันตรงไหล่นะคะ แต่ทีนี้มันจะมีด้านหนึ่งที่จะต้องต่อด้านถูกประกบกับด้านผิดนะคะ เพราะว่ามันเป็นเสื้อ twist blouse เนาะ ซึ่งปกติเราก็จะต่อด้านถูกกับด้านถูก คำว่า ด้านถูกก็คือด้านที่มันจะโชว์ออกด้านนอกนะคะ คือด้านที่ผ้ามันสวยที่สุด อันนี้คือด้านถูก แต่ด้านผิดก็คือด้านด้านในนะคะ ด้านที่อยู่กับตัวเรา อันนี้เวลาเราเรียกกันเนาะ ด้านถูกด้านผิด อันนี้ฝั่ง ฝั่งด้านขวานะคะ ก็ต่อด้านถูกกับด้านถูกชนกันเนาะ ต่อไหล เหมือนเดิมนะคะ ก็เราจะเย็บประมาณหนึ่งเซนติเมตรเหมือนเดิม วิธีกะระยะก็คือให้ริมผ้าเนี่ยตรงกับเลขสิบในจักรนะคะ เวลาเย็บก็ย้ำตะเข็บก่อน ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะแพทเทิร์นตัวนี้ไหล่มันจะไปอยู่ด้านล่างนะคะ ไหล่มันจะอยู่คนละฝั่งกันนะคะ ก็ วาง ด้านถูกนะคะ ต่อกับด้านผิดตัวนี้ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่อันนี้ด้านถูกของชิ้นหน้านะคะ ด้านถูกชิ้นหน้าต่อกับด้านผิดของชิ้นหลัง แล้วก็เย็บต่อกันนะ หลังจากนั้นก็นำตะเข็บตรงนี้ที่เราเย็บไปเนี่ยไปโพ้งริมนะคะ เวลาโพ้งก็คือให้วางด้านหน้าชิ้นที่เป็นด้านหน้านะคะ อยู่ข้างบน เพราะว่าเราเวลาปัดตะเข็บอะเราจะปัดไปด้านหลังตลอดค่ะ ไปโพ้งกันเนาะ หลังจากนั้นนะคะให้เราเอาสาบวงแขนเนี่ย มาวางแล้วก็เย็บนะคะวางเย็บพลิกกลับเข้าไปนี้เราก็สังเกตหน่อยแล้วกันว่าฝั่งไหนจะเป็นด้านหน้าด้านหลังนะเพราะว่าความโค้งมันไม่เท่ากัน แต่อันเนี้ยใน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 ที่ครูตัดไว้อะครูขีดไปแล้วว่าอ่าฝั่งนี้เป็นด้านหน้านะคะก็เราก็สามารถที่จะไปขีดไว้ก็ได้เพราะว่าบางทีมันตัดออกมาแล้วเนี่ยมันหน้าตาที่จะคล้ายๆกันมากเลย ก็วาง เท่ากันจากนั้นก็เข็มหมุดกัดตรงไหล่นะคะ แล้วก็กัดรอบๆเลยก็ได้ เพราะว่าอันนี้มันจะโค้งๆแล้วมันจะทำยากนิดนึง นี่ก็เริ่มเย็บได้เลยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะให้ริมผ้าตรงเลขสิบเหมือนเดิมเลย ระหว่างเย็บก็ถอดเข็มหมุดออกนะคะ เดี๋ยวมันจะโดนเข็มแล้วมันจะหัก อ่ะอันนี้ก็เสร็จแล้วหนึ่งข้างหลังจากนั้นให้เรานะคะ ตัดบากตรงช่วงโค้งตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเรากลับมาเนี่ยมันจะล้างกันนะคะก็วิธีตัดก็เอามือสอดไว้ด้านล่างอย่างนี้นะคะแล้วก็ใช้กรรไกรตัดเป็นสามเหลี่ยมผ้ามันจะได้ไม่เวลามันซ้อนกันได้ไม่หนาแต่ทีนี้ตอนตัดอ่ะก็อย่าลืมดึงมือออกนะเพราะไม่งั้นมือเราก็แหว่งไปนะคะ นี่ก็ตัดห่างกันสักประมาณเซนหนึ่งนะคะมันจะเป็นแบบแบบนี้ จริงๆเราสามารถที่จะตัดตรงๆก็ได้นะคะแต่ทีเนี้ย ความหนาของผ้ามันก็จะไม่หายไปถ้าเราตัดวิธีนี้ก็คือมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะ ตัดประมาณช่วงโค้งนะตรงไหนโค้งๆก็ตัดสามารถตัดทิ้งทีนี้เราก็ จะเย็บกดตะเข็บนะโดยที่เราจะปัดตะเข็บไปทางตัวสาบวงแขนตรงนี้ทั้งหมดแล้วหลังจากนั้นเราจะเย็บกดตรงนี้มิลหนึ่ง ตรงนี้นะคะรอบๆอันนี้ใครไม่ถนัดเอาไปรีดก่อนก็ได้นะคะ มิลหนึ่งก็เล็กๆนะคะตรงนี้ อาจจะดูว่าให้ร่องตีนผีตรงนี้ค่ะอยู่ตรงร่องที่เย็บครั้งแรกมันก็จะได้ประมาณมิลหนึ่งเหมือนกันนะคะ อันนี้ไม่ต้อง ย้ำก็ได้ ไม่ได้เย็บแล้วก็ทำให้มันตึงๆแบบนี้นะ อ่ะทีนี้เสร็จข้างนึงอีกข้างนึงทำเหมือนกันเลยนะคะที่เราได้เย็บกดตะเข็บตรงนี้มิลหนึ่งแล้วนะคะให้เรา พับเข้าไปด้านในแบบนี้แล้วเราก็รีดนะคะ รีดให้รีดให้มันคว่ำเข้าไปเลยนะ ถ้าเป็นผ้าคอตตอนนะคะสามารถใช้เตารีดที่ความร้อนสูงสุดได้นะแต่ถ้าเกิดใช้ผ้าอย่างอื่น จะต้องเบาไฟเนี่ยนะเดี๋ยวมันผ้ามันไหม้ ให้มันเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะเอาไปเย็บริมตรงนี้นะคะไม่ให้มันเปิดออกมาเนาะแต่ถ้าใครไม่อยากเย็บเพราะว่ามันจะมีรอยด้านนอกเราสามารถที่จะสอยก็ได้นะคะสอยให้มันติดกันก็จะดู ดีขึ้น เสร็จแล้วนะคะต่อไปเราก็เย็บตะเข็บด้านข้างตรงนี้นะคะเย็บต่อกันเลยอันนี้มันอาจจะงงๆหน่อยนะเพราะมันจะเป็นด้านผิดด้านถูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูแล้วกันว่าเราเย็บจากด้านในว่าดูจากได้ผงได้อะไรอย่างนี้นี่ก็เหมือนเดิมนะคะเย็บ หลังจากที่เราเย็บตะเข็บด้านข้างเสร็จแล้วนะคะให้เราเอาไปโพ้งริมนะคะก็เหมือนเดิมนะคะเวลาโพ้งก็เอาด้านหน้าชิ้นที่เป็นชิ้นหน้าอยู่ด้านบนด้านหลังก็อยู่ด้านล่างเหมือนเดิมเพราะเวลาปัดตะเข็บก็คือจะปัดไปด้านหลังนะคะ จากนั้นก็ตรงวงแขนนะคะเสร็จได้โพ้งที่เหลือนี้อย่าเพิ่งตัดทิ้งนะให้เราพับลงไปแบบนี้แล้วก็ กดมันไว้นะคะทีนี้ปัดตะเข็บไปด้านหลังเนาะแล้วก็เย็บกดตะเข็บตรงนี้ค่ะ ได้โพ้งจะได้ไม่ขาดด้วย ก็เย็บกดนะคะนิดนึง ตีนผีนึงก็ได้นะคะ จะเรียบร้อยนิดนึงนะคะทำทั้งสองด้านได้เลย ทีนี้เราก็เอาส่วนที่เหลือนะคะก็จะเป็นช่วงของ ด้านหน้าตรงชายนะคะเอาเราก็ไปโพ้งริมได้เลยนะคะอ่าหลังจากที่เราโพ้งเสร็จแล้วนะคะมันออกมาหน้าตาแบบนี้หลังจากนั้นเราจะเย็บเก็บริมผ้านะคะพับริมสองรอบนะคะเราจะพับสองรอบเพราะว่าเราไม่อยากจะให้มันเห็นได้โพ้งเนาะมันไม่ค่อยสวยแล้วก็พับสองรอบนะคะตามริมได้โพ้งตรงนี้ได้เลย ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องพับใหญ่มากนะคะเพราะว่าส่วนมากเสื้อเนี้ยมันจะเป็นเส้นโค้งๆถ้าเราพับใหญ่ไปเวลาเย็บมันจะเย็บยากมันจะเป็นริ้ว ก็พับพอดีริมได้โพ้งได้เลยนะคะ ก็ประมาณห้ามิลนะคะตะเข็บที่ออกมา ค่อยเย็บไปเรื่อยๆ จึงเสร็จแล้วค่ะไม่น่าเชื่อเนาะว่าแบบเร็วมากจะได้เสื้อหนึ่งตัวแล้วเนาะก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจทำเสื้อผ้าแบบอื่นๆนะคะก็สามารถที่จะคลิกลิงก์อันถัดไปด้านล่างได้เลยนะคะอันนี้ก็สวัสดีกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย